คุณเคยไหมขายสินค้าไม่ได้ คู่แข่งก็มากขึ้น ต้นทุนก็ยิ่งสูงขึ้นอีก อยากขายสินค้าให้ได้มากขึ้น ทำกำไรเพิ่มขึ้น แล้วคุณเริ่มต้นอย่างไร การตลาดแบบเดิมๆ โฆษณา หาเงินลงทุน หาช่องทางขายให้มากขึ้น ขณะที่คู่แข่งก็มากขึ้น แต่คุณรู้ไหมว่าสิ่งที่ช่วยคุณได้ คือนวัตกรรมที่ต้องใส่ลงไป ให้สินค้าของคุณโดดเด่น แตกต่างจากคู่แข่ง และโดนใจผู้ซื้อ ลองดูตัวอย่างจากของใกล้ตัวคุณก็ได้ คำถามคือ ถ้าคุณอยากเริ่มงานวิจัย คุณจะเริ่มจากอะไร อุทยานวิทยาศาสตร์ประเทศไทย คือคำตอบ เพราะที่อุทยานวิทยาศาสตร์ประเทศไทย คือนิคมวิจัยสำหรับภาคเอกชนที่จะช่วยสนับสนุนให้เกิดการพัฒนานวัตกรรมได้รวดเร็วขึ้น ในต้นทุนที่ต่ำลง ศูนย์กลางในการเชื่อมโยงผู้เชี่ยวชาญ หน่วยงานสนับสนุนของภาครัฐ สถาบันการศึกษา อุทยานวิทยาศาสตร์ประเทศไทย พร้อมช่วยพัฒนาผลิตภัณฑ์ ให้แก่ผู้ประกอบการ ตั้งแต่ เอส เอ็ม อี ไปจนถึงรายใหญ่ เชื่อมโยงเครือข่ายนักวิจัย ส่งเสริมและสนับสนุนการวิจัย แบบ Open Innovation เพื่อต่อยอดสู่นวัตกรรมใหม่ๆ ร่วมกัน ได้อย่างไร้ขีดจำกัด ด้วยนักวิจัยและผู้เชี่ยวชาญกว่า สองพัน คน ที่สามารถตอบโจทย์สำหรับงานวิจัยทุกรูปแบบ มีกลไกการสนับสนุนสิทธิประโยชน์ทางภาษีจากภาครัฐ เพื่อการเริ่มต้นได้อย่างมั่นคง ที่นี่คือโอกาสพบเพื่อนใหม่จากทั่วโลก ที่พร้อมก้าวไปข้างหน้าร่วมกับคุณ อุทยานวิทยาศาสตร์ประเทศไทย มุ่งเน้นการสร้างความเข้มแข็งด้านเศรษฐกิจ ให้กับภาคเอกชน เพื่อขยายผลทางเศรษฐกิจ ต่อยอดจากกิจกรรมวิจัยที่เกิดขึ้น คำตอบสำหรับทุกงานวิจัย อุทยานวิทยาศาสตร์ประเทศไทย WHERE INNOVATION AND TECHNOLOGY GROW ดับเบิลยู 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 ดอท ไซเอนซ์พาร์ค ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช